เอา โอ้ยเนาะ
มันรอไหม
เอาตายให้เถอะ น้ำ
อ๋อเจ็บหินตาย
น้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวมี มาแล้ว
ไปตักน้ำนี่ไงน้ำรอเลย
เปิดเอาน้ำ เราจะตักเอาในบ่อป่ะ
เปิดฝายเลยค่ะ
FC มาดูเอาเนี่ย นะเขาบอกว่า ใช้งานมันขี้ข้ามาดูเอาเนี่ยนะ ลงมือทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนนู่น นู่น YouTube นู่นนะ นั่งสบายใจเฉิบอยู่นู่นนะ ไม่ได้สนใจอะไรเลยเห็นไหมครับ ขนาดเจ้าของพื้นที่ทำงานงกงกงก นะ ก็ไปนั่งสร้างภาพ8 นาที อันนี้ก็กลัวนี่ก็กลัวนี่ กลัวว่าไม่ช่วยทำนู่นเมื่อกี้ก็นั่งอยู่หน้าห้องน้ำนู่นน่ะ ตัดต่อคลิป8 นาทีนู่นน่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ก็เริ่มนะขยับมาสร้างภาพนี่แหละพวกสร้างภาพก็เรียกพวกสร้างภาพ
ดิ้ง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 
นะคนที่ไม่สร้างภาพคือเจ้าของพื้นที่แหละทำทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะ FC คนไหนชอบป่วนชอบดราม่านะไปดูอย่างอื่นไป นะ ถ้าไม่ชอบการ ทำงานก็ไม่ต้องมาดูนะในคลิปนี้นะ เอาใส่น้ำใส่ เห็นไหมครับอันสบายสบายเขาก็ทำเนี่ยทำจีจับสายยางเนี่ยสร้างภาพเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย8 นาทีครบ8 นาทีนี่ก็เพ่นแนบไปแล้วเนี่ยไปไหนตอนไหนนู่นทำให้ตะโกนเรียกก็ไม่มา บางทีตะโกนเรียกด่าเราอีกว่าเราอีกนะ
อ่า
ไม่รู้จะเรียกทำไมคนจะหลับจะนอนจะพักผ่อน มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละเนี่ย FC ก็เข้าใจผิดโอ้ยทำงานยังกับขี้ข้านะ ทำงานไม่รู้จักพักผ่อน ที่ไหนได้ทำงานวันละ8 นาที ครบ8 นาทีกูไม่จับแล้ว คอยดูถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดู เดี๋ยวเขาจะนั่งทำงานงกๆอยู่คนเดียวน่ะ อยากได้8 นาทีก็เดินเข้ามานั่นน่ะเดินถือกล้องมาแล้วน่ะอยากได้8 นาทีอ่ะ ถ้าไม่ได้8 นาทีจ้างก็ไม่เข้ามา
ก็บอกแล้วไงว่าเมื่อวานจะอยู่กับลุงใช่ไหม
อันนี้เราก็เรียกว่าทำงานแลกคลิป ถ้าทำงานอ่ะมันก็ได้คลิป ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้คลิป
เออ
แต่ถ้างานหนัก ไม่ทำไม่เอาคลิปถ้างานหนักไม่เอา
เลยหนีเลย
หนีเลย
จากหลบหลีก
ใส่หัวไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นอย่ามาดราม่านะ FC ที่ไม่เคยทำไม่เคยเห็นนะอย่ามาดราม่านะ ให้สร้างภาพในสุดยอดสร้างภาพเนี่ย ให้ทำงานโอ้8 นาทีตายหาแล้ว8 นาทีเนี่ยหัวทุกหัวซุนไปแล้วโอ้เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้โอ้ยเหนื่อยจังเลยโอ้ยเป็นฮิปฮอป มาไทยบ้านเนี่ยก็เป็นฮิปฮอป ปูนี่ก็กลัวไขมันละลายแอนก็เป็นเมน ป้าดาก็เอ้ยหัวใจเรื่องหัวใจ หัวใจจะบาย นะทำงานหนักไม่ได้จับสายยางเนี่ยได้ทั้งวัน อันนี้แหละเรื่องจริงเนี่ย8 นาทีค่อยดูเนี่ย8 นาทีเนี่ยก็หายหัวไปเลยเนี่ย
แบบที่ลงคลิป
เอ้ยอย่ามาแก้ตัว โอ้8 นาทีลงคลิป8 นาทีลงคลิปพัก8 ชั่วโมงอะดิ
วันนี้ยังไม่ถึง8 ชั่วโมงเลย
พอยังลุง
มันยังไม่ถึงเลยมันยังไม่ถึงพอตื่นตั้งตี 5ตอนนี้10 โมง 11 โมงแล้วเพิ่งทำงาน8 นาที เพิ่งทำงานได้8 นาทีเมื่อกี้เนี่ยนะโหลดคลิปเสร็จแล้วเนี่ยจะไปนอนเงียนอีกแล้วนี่นะ
อ๋อแสดงว่าเสร็จปูนนี่ให้ไปนอนใช่ไหม
ไม่ได้ให้ไปนอนพวกเจ้าไปนอนทุกวันอยู่แล้วแหมอย่ามาทำดีพูดดีให้ไปนอนแหม
ตรงนี้
พูดยังกับขออนุญาตไปนอนงั้นแหละ
เราผสมเสร็จเทเสร็จเราจะนอน
ไม่เคยขออนุญาตเลยจะไปนอนน่ะโอ้ยถ้าไปเรียกเนี่ยโดนเจ้าของพื้นที่โดนด่าชิบหายเลย
ด่าว่าไงด่า
ด่ากวนทำไมคนจะหลับจะนอน เรียกไปทำไมผสมปูนโอ้โห ทำไมไม่จ้างคน
นี่คือ
ทำไมไม่จ้างคนทำไมไม่จ้างคน โอ้โห
ถ้าลุงไม่พูดอย่างนี้มันจะไม่สนุก
อันนี้นะคือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นนะ
ไม่จริงไม่จริง
อย่าพูดเยอะนะคนที่ไม่รู้นะ
ไม่จริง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 
แน่ ถ้าเกิดไม่ทำงานอยู่ไม่ได้ไม่ให้อยู่ โอ้โห มันก็สมควรแหละสมควรให้กลับบ้านไปหมดนั่นแหละ พวกที่ออกไปเนี่ยพวกที่ออกไปก็แบบอยู่นั่นแหละเหมือนอย่างกับขี้ข้าขี้ข้าพ่อมึงไง โอ้
เอาหิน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 
ทำงานนะสบายชิบหายเลย นะพอจับคู่จับอะไรดิโอ้ยไอ้โอ้ยไอ้เนี่ยพอตะกี้จับขากล้องนะโอ้ยทั้งวันนะเฮ้ย โอ้ ไปจับขากล้องได้ทั้งวันจับขากล้องนะไม่เหนื่อยตัดต่อคลิปอย่างเงี้ย เอาแต่ภาพดีๆลงไปนะ โธ่ พูดแล้วของขึ้น
พูดเยอะวันเป็นลมเลย
ลุงอย่าพูดเยอะเดี๋ยวลุงเป็นลม
มันจะไม่ให้เป็นฮิปฮอปได้ไงทำงานกับปูนแท้ๆใส่มงใส่แมส ทีไปจ่ายตลาดไม่เห็นใส่เลย โอ้พอไปเดินห้างแหมแมสเมิร์ดไม่ใส่เปิดหน้าเปิดตา
ลุงอย่าพูดเยอะอ่ะจับจอบ
เอ้ ย น่ะเห็นไหมเนี่ย
นับยังนี่นับยัง
วางของพักน้อยเดียวเนี่ยจับให้ถืออีกแล้วนี่ เฮ้ย นี่ต้องให้ตักทรายเองเห็นไหมตักทรายเสร็จปุ๊บเดินมาสร้างภาพเหมือนฉันตักเองอ่ะ ที่ไหนได้เจ้าของพื้นที่ตักเองนู่นยังไม่มานู่นยังดูหน่อยเห็นไหมเนี่ย มันก็ยังนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ นู่นน่ะก็นั่งสบาย วันวันเหงื่อถ้าไม่ออกนะ วันวันเหงื่อไม่ออกสักหยดนะครับไขมันก็ขึ้นนะคอเลสเตอรอลก็ขึ้น อีกหน่อยไขมันอุดเส้นเลือดตายเลย นะ สบายมันจะสบายไงแล้วอยู่ที่นี่นะ
ปกติคุณลุงก็สบายสบาย
โอ้ยโคตรสบายเลย
สบายตอนนี้
เฮ้ยพวกเจ้าต้องพูดความจริงบ้างไม่ใช่โอ้โห อันนั้นก็กูอันนี้ก็กูกูที่ไหนกูนี่กูทำอยู่นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาสร้างภาพย่องแง่งย่องแง่งเนี่ยดูน่ะน่ะเห็นไหมดูน่ะโอ้โกยหินแค่นี้นิดเดียวเหนื่อย โอ้ย
โอ้ย
เมียผู้รับเหมาเอ้ย มันทำอะไรได้วันๆน่ะหายใจยังเหนื่อยเลยอ่ะโอ้โห คอยดูเสร็จโบกนี้น่ะเสร็จปูนโบกนี้เดี๋ยวก็ไปหายไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ถึงเวลา
กว่าจะมาประมาณบ่าย 2มีคลิปโผล่มาอีกแล้วไปทำงานอีกแล้ว โอ้ย จะบ้าตาย กับไอคอนเทนต์8 นาทีเนี่ย
ใช่15 นาทีแล้วตอนนี้
แล้วก็บอกว่าอยากมีคลิปอยากมีคลิปโอ้ยเมื่อไหร่จะพาทำงานโอ้ยนอนเย็นจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเส้นยึดแล้วเนี่ยนอน เยอะจนเส้นยึด โอ้ย เท่าไหร่แล้วเนี่ยตักเอาตักเอาเนี่ย
คลิปนี้
ไม่รู้
คลิปนี้ฮามากฮามากคลิป
คนเอาหนืดหนืดก็ได้
ไม่ได้นับเลย
นี้ ขำขำ FC นะ
โอ้ย
ถ้าลุงไม่พูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตลกนะมันไม่สนุกด้วย
คนเอา ถ้าหนืดก็คือได้
นะ
เหนื่อยแล้วคนละ
นี่แหละเขาไม่ได้ทำงานเหนื่อยพูดเหนื่อย
นี่ครับนี่หลักฐานเห็นไหม ถ้าทำงานเนี่ยมันก็จะเห็นหลักฐานแบบนี้เนี่ยเห็นไหมตั้งกล้องเรียงใต้ไล่นี่ ไม่มีอะไรหรอกวันๆน่ะถ้าไม่มีกล้องพวกนี้ตายนะ อดตาย มาแล้วนะ เห็นไหมพอมาปุ๊บขากล้องก็ติดไม้ติดมือแบบนี้แหละนี่ทำงานเห็นไหม ทำยูทูบเบอร์เห็นไหมเขามีครูดีดีเนี่ยครูมาอยู่อันนี้น่ะ ครูไปแล้วนุ่นนะ คอนเทนต์ที่นี่ไม่ขึ้น ครูบอกโอ้ยคอนเทนต์หลักร้อยไม่อยู่ดีกว่าเว้ยกูไปทำคอนเทนต์ครอบครัวก่อนดีกว่า ไปอยู่กับลูกสาวก่อน ไปอยู่กับลูกสาวก่อนเผื่อว่าคอนเทนต์ลูกสาวจะขึ้นไป
ลูกก็ไม่ได้ให้ทาย
อยากไปทำไปนี่ไหมครับนี่ก็ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ครับนะก็ไปสร้างภาพนะเขาทำจนเสร็จแล้วนะเจ้าของพื้นที่ก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ดูนะครับสวัสดีค่ะพร้อมๆกันนะเอา
1 2 3ขอบคุณค่ะ
นั่นเห็นไหมโอ้ยมันก็สร้างภาพกันแบบนี้วันๆมันไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ
แล้วเสร็จแล้ว 5 นาทีนะ
นั่นเห็นไหมโอ้ยครูดีอาจารย์ดีฝากชมคลิป แต่ตัวเองไม่ทำงานจะให้ FC ดูแต่คลิปให้วัน10คลิป10คลิป
สวสู้เว้ย
ดีนะย่าชีไปอยู่ถ้าย่าชีอยู่ป่านนี้8คลิปไปแล้วเนี่ยผสมปูนถังเดียวเนี่ย อ้าวฝากไว้ให้คิดแค่นี้แหละนะพูดมาเยอะครับอย่าพูดเยอะครับเจ็บคอ
ฝากไว้นะ